ปุคโลเนาะปุคโล ปุคโลใช่ไหมโยมประภัย
ใช่เจ้าค่ะพระอาจารย์ จักขาโสตา หนังสือหน้าสามห้าหนึ่งเจ้า
ปุคโล เมื่อกี้นี่จบหกละไปแล้วนะจบแบบ เนียนๆเลยนะ
เนียนๆเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ไม่กี่คู่ <laughs>
<chuckles>
อนุโลมะในอนุโลมะอุจจาหนังสือหน้า
สามห้าหนึ่งเจ้าค่ะ
อืม
เอกสารหน้าสิบสามเจ้าค่ะ
<coughs> สันนิษฐานจักขาเคยเกิด
เคยเกิด
อันนี้ก็ภูมิแล้วแหละ
ได้ ตอนนี้ได้ลูกได้ตามแน่นอนตอนนี้ไม่งงแล้วเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจน ให้ชัดเจน แต่ต้องเป็นกลางเออ
เมื่อกี้งง
ก็เวลาถามก็เวลาเขา
ค่ะ
เขาออกข้อสอบมาต้องสังเกตให้ดีๆนะเป็นละหรือเป็นโลนะ
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ พลาดไปนี่ โอ้โฮ หมดเลยอะ ผิดเลย สิบ คะแนนหายไปเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์
ใช่มันมันพลาดตรงนี้แหละเริ่มต้น
ละหรือว่าปุคโล ใช่เจ้าค่ะ
กามรูปสองขานะ
เจ้าค่ะ สองขา
สังสยะท่านแรกแต่โสตาจะไม่เกิด
โสตา จะไม่เกิด ก็ได้ปัจฉิเจ้าค่ะ
ก็ต้องเป็นกามรูปที่เป็นปัจฉินะ
ปัจฉิเจ้าค่ะ
นะ ปัจฉินี่แหละ อันนี้เอาเขียนให้เป็นตุ๊กตาเขียนนั่นเนี่ย ชิปะอุอะไรพวกเนี้ย
ค่ะฉิปะ
เขียนเป็นตุ๊กตานะแต่วิสัชนามันคืออันนี้นะ
เจ้าค่ะ <chuckles>
ปัญจโวการเรปัจฉิมวิกานังนะอันนี้เราเขียนเป็นตุ๊กตาเห็นว่าขาเกิดคือไงขาปรินิพพานคือไงเท่านั้นเองนะ
เจ้าค่ะ
อันนี้ก็สองขาเหมือนกันคนละคนเหมือนกันนะนะ เรียกก็ได้ไม่เรียกก็ได้นะเรียกเพราะว่าคนละคนกันไม่เรียกเพราะว่าสองขาเหตุผลแบบนี้นะ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ส่วนภูมิก็นี่ ปัญจ ปัญจโวการภูมิ เนาะ
เจ้าค่ะ
เว้นสุทธาวาสเว้นอบายไป
เจ้าค่ะ <coughs>
แล้วก็ด้วยความที่เป็น เป็นอะไรนะ เป็นปุคโลมีโดยตรงกับโดยอ้อมใช่ไหม
ด้วยอ้อม ใช่เจ้าค่ะ มีตรงกับมีอ้อม
อ่าอันนี้โดยตรงอันนี้โดยอ้อมนะ
ตรงคืออ้อม
อืม
เจ้าค่ะ
โอเคอันนี้เข้าใจแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ต่อไปสังสยท่านที่สองโสตาก็จะเกิดก็ต้องเป็น
ส่วนที่เหลือก็เป็นกรรม
กามรูปไปกามรูป
โดยกรรม ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่เจ้าค่ะปัญจะไปปัญจะซ้ำเจ้า
อืม กามรูปสองขา ปัญจสองขาไปปัญจซ้ำนั่นแหละนะ
ค่ะ
แต่ภูมินี่ต้องเว้นสุทธาวาสนะต้องสังเกตนะ
เจ้าค่ะ
อืม ส่วนวิสัชนาก็อิตเรสัง ปัญจโวการานังนะไม่ใช่อิตเรสังเฉยๆนะ
เจ้าค่ะ
มันเป็นปุคโลก็เลยต้องใส่ชื่อภูมิเข้ามาด้วยนะ
เจ้าค่ะ
บางทีมันสับสนอยู่เหมือนกันนะต้องสังเกตให้ดีๆ เอาละอ่านได้แล้ว
เจ้าค่ะ อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะจักขายตนังอุปัชชิตถะ ตัสสะตัตถะโสตายตนังอุปัชชิสตีติ จักขายตนะเคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดโสตายตนะก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาปัญจโวกาเลปริ เอ่อปัจฉิมภวิกานังเตสังตัตถะ จักขายตนังอุปัชชิตถะโนจะเตสังตัตถะโสตายตนังอุปัชชิสติ อิตเรสังปัญจโวการานังเตสังตัตถะ จักขายตนันจะอุปัชชิตถะ โสตายตนันจะอุปัชชิสติ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวกาลภูมิในภูมินั้น จักขายตนะ เคยเกิดแต่โสตายตนะ จักไม่เกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น บุคคลทั้งหลายที่นอกจากนั้นซึ่งเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิ หรือบุคคลทั้งหลายที่เกิดอยู่ที่เกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิที่นอกจากปัจฉิมภวิกะเหล่านั้นในภูมินั้น มีให้เลือกด้วยเจ้าค่ะพระอาจารย์ จักขายตนะก็เคยเกิดโสตายตนะก็จักเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะ
อืม
ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าอุปาทคณสมังคีของปัญจโวกาละติเหตุกะปฏิสนธิจิตเก้าเจตสิกสามสิบห้า กัมมชกลาภสามเจ็ดสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรง อรหัตผลบุคคลหนึ่ง ซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิ
โอเค ปัจฉิมก็โดยตรงเนี่ยเอาทีเดียวเลย
อ๋อใช่ใช่เจ้าค่ะ
นะ ต่อเลยอรหัตผลบุคคลหนึ่ง
อรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของปัญจโวกาลติเหตุกะจุติจิตเก้าเจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูปที่ดับครั้งสุดท้าย กับปัญจโวการภูมิสิบเจ็ด เว้นสุทธาวาสภูมิห้า
สิบเจ็ด
ปัญจโวการภูมิสิบเจ็ด เว้นสุทธาวาสภูมิห้าอบายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรงปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก
นี่ไม่ต้องเรียกนะ
ใช่เจ้าค่ะ กับปัญจโวกาลภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าปัจฉิมภวิกะโดยอ้อม และปุถุชนสี่ผลเสขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวกาลภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับปัญจโวกาลภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้า องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น สาธุเจ้า
สาธุ ต้องภาพต้องภาพ
ภาพแล้วค่ะ ถ่ายภาพแล้วค่ะ
ต่อไป
ปฏิปุเจ้าค่ะ
ติปุ หน้าเท่าไร
หน้าสามร้อยห้าสิบสองเอกสารหน้าสิบสี่ หน้าสามห้าสองเจ้าค่ะเอกสารหน้าสิบสี่เจ้าค่ะ
อืม อืม สันนิษฐานโสตาจะเกิด
มาจากเกิด
ก็ต้องเป็น
กามรูป
อืม
เว้นอสันเอ้ยไม่ใช่เว้นสุทธาวาส นึกถึงอสันอยู่เลย
กามรูปเว้นสาวาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อืม การหกโลเนี่ย ก็เอาเฉพาะภูมิ เอาเฉพาะภูมิที่เกี่ยวข้องนะสังเกตให้ดีๆ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เนี่ยอย่างโสตา ก็กามรูปภูมิอื่นนี่ไม่ต้องไปพูดถึงนะ นะ
เจ้าค่ะ
มันเป็นปุคโลนั่นแหละเอาภูมิที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ ไปไปภูมิเดิมเนี่ยนะ ซ้ำอ่ะ
ไปภูมิเดิม
มาอ่าซ้ำอ่ะภาษาง่ายๆคือซ้ำนั่นแหละ
ซ้ำ
เนี่ยจะมีคำว่าซ้ำเห็นไหม
ซ้ำเจ้าค่ะ
กามรูปหรือปัญจะ ไปปัญจะซ้ำ ดังนั้นสังทยะท่านแรกที่ต้องการ องค์ธรรมที่แต่จักขาไม่เคยมันไม่มีอยู่แล้วอ่ะนะมันไม่มีอยู่แล้วก็เป็นอมันตาไป
เคยเกิด ไม่มีเจ้าค่ะ
มีแต่องค์ธรรมสองบทเนาะ
เจ้าค่ะ
โอเค มาได้แล้ว
ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะยัตถะโสตายตนังอุปัชชิสติตัสสะตัตถะจักขายตนังอุปัชชิถาติ หรือว่าโสตายตนะจะเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใด จักขายตนะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหม วิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่ปุถุชนสี่ผลเสขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิ และจะเกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีก กับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทาวาสภูมิห้าสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไป
ไปเป็นปัจจนิกครับ
อืม
เอก
โสตา
เอกหนังสือหน้าสามหกหกครับ เอกสารหน้า
หนึ่งสาม
สิบห้าครับ
อืม ถ้าตัวหนังสือน้อยก็ทำตัวใหญ่ๆได้ดี
ครับ
ปัจจนิกอนุปุเนาะ สันนิษฐานจักขา ไม่เคยเกิด
ครับอนุปุปัจจนิก
ปุคโลนะอย่าลืมนะ <laughs> ปุคโลนะอย่าลืมนะ
จักขาไม่เคยเกิด
นะ จักขาไม่เคยก็ มี
ก็ กับอรูปครับ
ตาวาสก่อนเลย
สุตาวาอ๋อครับผม
นะ
ครับ
สุทธาวาสก่อนเลย
สุตาวาครับ
แล้วก็อะไรอีกอสัน
สารอรูป
อืม อสันกับบรรลุเนี่ยเป็นกมดใช่ไหม
ครับ
สุทธาวาสเนี่ย ด้วยความที่มันซ้ำเกิดซ้ำไม่ได้ไม่มีการเกิดซ้ำ
ครับ
ต่างกันนะมีที่มาต่างกันนะ
มาต่างกันใช่ครับ
นะแต่ว่าสองขาหมดเลย
ครับผม ครับ
เพียงแต่อสันกับอรูปเนี่ยเป็นกมดเนาะ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม สุทธาวาสเนี่ยไม่ใช่กมดสุทธาวาสก็อยู่ในรูปนะ
ใช่ครับ
อืม นั่นแหละนะ สุทธาวาสสองขาอสันสองขาอรูปสองขา สังสยะท่อนแรกแต่โสตาจักเกิด
และ แต่โสตาจะเกิดจะเกิดไม่มีครับ
ไม่มี
ไม่มีองค์ธรรมครับ
ไม่มี เพราะเป็นกมดของโสตา หมดอ่าสุทธาวาสก็เกิดซ้ำไม่ได้นะ
ครับ จะจำไม่ได้ใช่ครับ
อสันอรูปก็เป็นกมดเหมือนกันก็อามันตาไป
ครับผม
อืม ก็ สุทธาวาสสองขา
ขา
อสันสองขา
ครับ
อรูปสองขาโอ้โหง่ายๆนะ
แล้วอนาคามีกับพระอรหันต์ ต้องแยกไหมครับหรือว่าเอารวมไปเลยครับ
ในตำราพม่าเนี่ยต้นฉบับที่เราแปลกันออกมาเนี่ยเขาเขียนสองไหน
ครับ
เขียนสองไหนเขียนรวมแบบนี้ก็ด้วยแล้วก็เขียนแยกว่าขาเกิดเป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งขาปรินิพพาน เป็นอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งเขียนไว้อย่างนี้นะ ฉบับพม่านะ
อ๋อครับ
ก็คือขาเกิดเนี่ยแยกอนาคามิผลหนึ่งออกมาส่วนขาตายหรือขาปรินิพพานเนี่ย เออก็สองคนนี้แหละ นะ
ครับ
แต่แต่ตำราของอชวเนี่ยเขาเขียนรวม
เอารวมกันเลยนะครับ
รวมในเดียวจริงต้องควรแยกเป็นสองใน เอาละอ่านได้เลย
ครับผม อนุโลมปุจฉายัสสะยัตถะจักขายตนังนุปชิตถะตัสสะตัตถะโสตายตนังนุปชิสติติจักขายตนะไม่เคยเกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดโสตายตนะก็จักไม่เกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาอามันตาใช่ องค์ธรรมของสันนิฐานบทและสังสยบทได้แก่อนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้าสุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสตภูมิกับอสัญญาสตภูมิหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่สาธุครับ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
ต่อไปปฏิปุนะ
ครับ
ปฏิปุ หน้าเท่าไหร่เนี่ยปฏิปุเนี่ย
หนังสือหน้าสามหกหกถึงสามหกเจ็ดครับเอกสารหน้าสิบหกครับ
อืม สันนิษฐานโสตาจักไม่เกิด
ไม่เกิด
ปัจฉิไหมปัจฉิไหม ปัจฉิไหม
ก็เป็นปัจฉิ ใช่ครับ
ปัจฉิสามนะ
ปัจฉิ
ใช่ไหม
ครับ
ปัจฉิสองขา
ปัจฉิ ปัจฉิสองขา
เอ่อกมด
แล้วกมดครับ
มันมีอะไรอีกอ่ะ กมด ของโสตาเนี่ยมีนะ มี อรูปใช่ไหม
ก็จะมีอรูปครับอรูป
มีอรูป
แล้วก็อสัน
อสันเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นปุคโลนะ
ครับ
อสันมันจริงมันเตลิดไปนะ เตลิดไปกาม เตลิดไปกาม โสตาจะไม่เกิดปัจฉิมาแน่
แล้วก็สุทธาวาส
สุทธาวาสสุทธาวาสก็อยู่ในปัจฉิอยู่แล้วนะ
ครับแล้วก็สุทธาวาสครับ
ใช่ไหมสุทธาวาสมันอยู่ในปัจฉินะ
สุทธาวาส
มันเป็นปัจฉินั่น
ครับ
ส่วนกมดตรงนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นปุคโล เนาะ
ครับ
ก็ มีอะไรอสันกับอรูป
มีอสันกับอรูปครับ
อืม นะอสันกับอรูป สองขาเหมือนกันนะ
ครับ
อืม ทั้งสยะท่านแรกแต่โสตาเคยเกิด
แต่
แต่สุทธา
แต่ จักขา
ก็ต้องเฉพาะ
เคยเกิด
เคยเกิด
ที่เป็นกามกับรูป
ครับเอกสารเขาพิมพ์ผิดครับเขาพิมพ์ว่าจักขายตนะ ก็ไม่ใช่กำลังเกิด ต้อง ไม่เคยเกิดครับ
อืมตรงนี้นะ
ครับก็พิมพ์ผิด
อืม
ไม่เคยเกิด
จักขาเคยเกิดก็ต้องเป็นกามรูปที่เป็นปัจฉิใช่ไหมสองขา
เกิด ก็ต้องเป็นการรู้ที่ปัจฉิ ครับ
อืมก็คือเนี่ย ปะฉิย่อย่อปะฉิ
ย่อว่าปัจฉิ
นะ
ครับ
ย่อว่าปะฉินะ ปัญจโวการเรปัจฉิมะวิกา
เอปัจฉิมภวิกานัง
ส่วนตัวนี้ก็เขียนให้เห็นตุ๊กตเป็นตุ๊กตาเขียนให้เห็นภาพเท่านั้นนะนี่ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ครับ
อืมแล้วก็แยกเป็นโดยตรงไปเนาะ
ครับ
ใช่ไหม ส่วนตรงนี้ก็โดยอ้อมไป อืม ส่วนอันนี้ เรียกก็ได้ไม่เรียกก็ได้ก็แล้วกันนะ <laughs>
อ๋อก็ไม่เรียกครับไม่เรียกดีกว่าครับ
เออแล้วเราใช้หลักว่าสองขาใช่ไหม
ใช่ครับ
หลักสองขาไม่เรียกก็ได้แต่อาตมามองได้ทั้งสองนะ เพราะมันคนละคนกัน
เป็นคน
อ่า
ครับ
ก็ก็เรียก เรียก
ได้ทั้งสองได้ทั้งสอง
ครับผม
ส่วนองค์ธรรมสองบทจักขาก็
ก็
ไม่เคย
ก็ไม่เคยเกิด
ก็ไม่
ไม่เคยก็สุทธาวาสมาเลยสิ
ก็สุทธาวาสมา
อสันมาเลยกมด
แล้วก็อสันแล้วก็อรูป
รูปมาเลยกมดมาหมดนะ
ครับ กลับมาของขาเหมือนกันหมดเลย
สุทธาวาสเนี่ยด้วยความไม่ซ้ำ อืมวิสัชนาก็ตามนั้นเลยสุทธาวาสสองขาก็ สุทธาวาสานังอสันสองขาก็อสัญญาสัต
สัญญาสัตตานัง แล้วก็มีรูปสองขาก็อารูปานัง
โอเค คู่นี้เคยให้การบ้านไหม มีไหม
ยังเจ้าค่ะพระอาจารย์ยังไม่เคยทำ
ยังเนี่ยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> หกโลปัจจนิกด้วย เอาละอ่านได้แล้ว
ครับผมปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนายัตถะโสตายตนังนุปัจฉิสติตัสสะตัตถะจักขายตนังนุปัจฉิฏฐาติหรือว่าโสตายตนะจักไม่เกิดแก่บุคคลใดในภูมิใดจักขายตนะก็ไม่เคยเกิดแก่บุคคลนั้นในภูมินั้นใช่ไหมวิสัชนาปัญจโวกาเรปัจฉิมภวิกานังเตสังตัตถะโสตายตนังนุปัจฉิสติโนจะเตสังตัตถะจักขายตนังนุปัจฉิฏฐะ สุทธาวาสานังอสัญญสัตตานังอรูปานังเตสังตัตถะโสตายตนัญจะนุปัจฉิสติจักขายตนัญจะนุปัจฉิฏฐะ เมื่อปัจฉิมภวิกะบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในปัญจโวการภูมิในภูมินั้นโสตายตนะจะไม่เกิดแต่จักขายตนะเคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้นในภูมินั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้นเกิดอยู่ในสุทธาวาสภูมิอสัญญาสัตตภูมิและอรูปภูมิในภูมินั้นโสตายตนะก็จักไม่เกิดจักขายตนะก็ไม่เคยเกิดองค์ธรรมของสันนิธานบทได้แก่ติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามที่เป็นปัจฉิมภวิกะซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังปรินิพพานในปัญจโวการภูมิกับปัญจโวการภูมิสิบเจ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าอบายภูมิสี่ปัจฉิมภวิกะโดยตรงปุถุชนสี่ผลเสกขบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในปัญจโวการภูมิและจะไม่เกิดในภูมิที่ตนเกิดอยู่อีกกับปัญจโวการภูมิยี่สิบเอ็ดเว้นสุทธาวาสภูมิห้าปัจฉิมภวิกะโดยอ้อมและอนาคามิผลบุคคลหนึ่งอรหัตผลบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในสุทธาวาสภูมิกับสุทธาวาสภูมิห้า สุคติเหตุกะบุคคลหนึ่งซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอสัญญาสัตตภูมิกับอสัญญาสัตตภูมิหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังเกิดและกำลังตายในอรูปภูมิกับอรูปภูมิสี่องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหลังเท่านั้น สาธุครับ
สาธุ
ถ่ายภาพแล้วค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะ
จบแล้วสำหรับวันนี้ สวดมนต์แผ่เมตตาพร้อมกัน อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สัพเพสัตตาอเวราหนตุอภยาปัชชาหนตุอเนกาหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุ สาธุสาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะ
ขอบคุณอาจารย์
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์
ขอบคุณพระอาจารย์เจ้าค่ะ
ขอบคุณเจ้าค่ะ เหมือน